สวัสดีครับทุกคนเด็กชายกระต่ายผี วันนี้มาชม BG เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่น และประสบการณ์การเป็น LuckyBoy ของผม และครั้งแรกของการมาเยือน BG Stadium ของคุณพ่อพี่เต้พิธิวัตรและฝึกร้องเพลงเชียร์กับพี่ๆ Black Rider Rabbit จะมันสนุกสนานแค่ไหน ติดตามได้ในเด็กชายกระต่ายผี EP2 ครับ สำหรับวันนี้นะครับที่สนามก็คึกคักเช่นเคยครับ ที่พิเศษเลยครับ ก็คือเกมสนุกๆจากบูธของลีโอ เป็นเกมที่จะต้องพาลูกบอลผ่านสิ่งกีดขวางเข้าไปในประตูให้ได้ครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็แอบยากนิดนึงครับ แต่นี่ได้ของรางวัลที่ระลึกไปด้วยครับ
ได้เป็นอะไรอ่ะ ที่เปิดแบบห้อยคอ
อ๋อได้เป็นที่เปิดแบบห้อยคอ และเกมนัดนี้นะครับ เป็นเกม week ที่ 9 ของ BG เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นนะครับ ซึ่งก่อนเกม BG อยู่อันดับที่ 6 มีอยู่ 14 แต้มนะครับ และนัดนี้จะพิเศษหน่อย เพราะผมได้รับหน้าที่เป็น LuckyBoy หรือรับหน้าที่เดินจับมือพี่ๆลงสนามนะครับ วันนี้แก๊งผู้รักษาประตู BG Soccer School รุ่น U12 มากันทั้งแก๊งเลยครับ แหม เด็กๆรวมตัวกันแบบนี้ ความป่วนก็บังเกิดแล้วสิครับ ชาวแก๊งครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยไม่แนะนำครับ
ผมชื่อภู ผมชื่อน้ำหนึ่งครับโกคิปป้า
ก็แบบว่า พวกเราเนาะเชียร์ BG มาหลายปีแล้ว แต่ว่า
เราไม่รู้เรามันยังร้องเพลงไม่ถูกไง
เราบางทีก็ร้องแบบเดาๆนะลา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 อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราร้องตามเขา
คุยกันไปคุยกันมา ก็อยากนึกร้องเพลงเชียร์ BG กันซะแล้วครับ เพราะเอาจริงๆ แต่ละคนก็ไม่รู้นะครับว่าเพลงเชียร์ที่ถูกต้องร้องกันยังไง เดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนรวบรวมความกล้า ไปขอฝึกร้องเพลงจากพี่ๆกองเชียร์กันนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีว่าผมมาจากช่องเด็กชายกระต่ายผีครับ ผมเนี่ยเชียร์ BG มาหลายปีแล้ว แต่ว่า
ครับ
เวลาผมร้องเพลงเชียร์เนี่ยผมก็ร้องเดาๆไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าอยากรู้เนื้อเพลงที่มันถูกจริงๆอะว่ามันร้องว่ายังไง
อ๋อครับได้ครับสนใจที่จะอยากร้องเพลงเชียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของ BGPU นะครับ
ถ้างั้นผมขอถามกันว่าพี่ชื่ออะไรแล้วมาจากกลุ่มเชียร์กลุ่มไหนครับ
อ๋อพี่เหรอพี่ชื่อบอสมาจากกลุ่มBlack Rider Rabbit B2R ครับสนใจจะร้องเพลงแบบไหนสไตล์
เอา
ดุดันอ๋อต้องการดุดันใช่ไหมครับเดี๋ยวจะสอนคร่าวๆก่อนนะ
โอ้โห พี่บอสใจดีมากครับ จะสอนเพลงเชียร์ให้กับพวกเราด้วย ส่วนวันนี้พี่บอสจะสอนเพลงอะไร เราไปฟังกันครับ
We are BG อ่ะ
We are BG
We เชียร์ BG
We cheer BG
We are BG
We are BG
We เชียร์ BG
We cheer BG
ลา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 ลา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 
โอ้โห งานนี้กลุ่ม Lucky Boy มากันทั้งแก๊งเลยครับ เรียกว่าพลังเชียร์ของกองเชียร์ BG รุ่นเล็กอย่างเราก็ไม่เบากันเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆกลุ่ม Black Rider Rabbit มากๆ ที่ส่งพลังเชียร์มาให้กลุ่มพวกเรานะครับ หลังจากที่ได้ร่วมร้องเพลงเชียร์กันแล้ว ผมทราบมาว่าวันนี้มีคนพิเศษมาที่สนามนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
วันนี้เจอใครนะ
เจอพ่อพี่เต้ครับพี่เต้พิธิวัตรวันนี้เห็นแกบอกว่ามาเชียร์พี่เต้ครั้งแรกในสนามเลยฮะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพ่อพี่เต้กัน ว่ารู้สึกยังไงกับการมาเยือน BG Stadium ครั้งแรกครับ
คุณพ่อมาสนามครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับ
มาเชียร์พิธิวัตรครั้งแรกเลยใช่ไหม
มาเชียร์ที่ครั้งแรกครับ
บรรยากาศที่สนามเป็นไงคุณพ่อ
โอ้คึกคักมากครับดีมากเลยครับดีมากดีมากเยี่ยมเลยครับบรรยากาศเยี่ยมมากคึกคักมากครับ
คึกคัก ตั้งแต่เต้มาอยู่พ่อรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับมาได้มาเพราะว่า
ดีใจ ครับครับ
ก็อยู่อย่างน้อยก็อยู่มาใกล้บ้านนิดนึงเมื่อก่อนอยู่เชียงรายก็ไกลแต่ว่าก็ดีใจนะครับได้มาอยู่ใกล้ครับ
อ๋อ ครับครับ
มีความฝันนะ ต้องมุ่งมั่นนะเหมือนพี่เต้นะต้องดูพี่เต้ว่าเขาก่อนเขาจะไปขนาดนี้เขาเหนื่อยมากเลยนะน้อง
ครับ
รู้เปล่าพี่เต้เขา ขยันมากฟิตมาก
ตอนนี้แก๊ง Lucky Boy เข้าสนามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถามแต่ละคนกันว่ารู้สึกยังไง แล้วอยากจูงมือใครนะครับ
ผมเขาปันนะครับวันนี้ผมก็อยากจับมือกับวินนะวินผมอยากจับมือกับวินมากชื่อเอเทนครับ
วันนี้อยากจับมือกับใครครับ
ไม่สนจีโอครับ
ดูมันขอนแก่นหรือว่าบีจี
ขอนแก่นครับเป็นครับ
แล้ววันนี้อยากจูงมือใคร
อีสานครับชื่อภูมิครับ
อยากจูงมือกับใคร
อยากสาพัฒน์อยู่เย็นสารัต
อ๋อ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
บีจีอยากจับมือใครครับ
อยากจูงมือใคร
เอาชื่ออุ่นครับ
แล้ววันนี้อยากจูงมือกับใครครับ
อยากจูงมือกับอีสาน เทปันครับ
วันนี้อยากจูงมือกับใครครับ
ไม่รู้
อยากจูงมือบีจีหรือขอนแก่น
บีจีครับชื่ออะไรขยาง
อ๋อวันนี้อยากจูงมือกับใครครับ
พี่ตังสารัตอยู่เย็น
ตอนนี้จุดโทษนะครับจุดโทษแฮนด์บอล
ใครยิงใครยิง
ธีรศิลป์แดงดา2-0ครับ มิกกี้ประถมพลเจริญรัตนาภิรมย์สวยไหม สวยมากครับ เช็คใบแดงนักเตะบีจีครับ กำลังเล่นดีด้วยพี่เจมส์
จบเกมนะครับ BG ก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 แต่ว่าพี่เจมส์ที่กำลังเล่นดีดันไปโดนใบแดง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับพี่เจมส์ครับ สู้ๆครับ
ก็ตอนจบเกมนะครับ มีพี่ผู้โชคดีนะครับ ได้เสื้อพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ อันนี้ขอพี่มุ้ยไว้แบบว่าแมตช์ที่แล้วบอกเขาว่าวันเกิดเนี้ยค่ะ เขาก็ให้ของขวัญวันเกิด เพราะวันเกิดหนูวันที่7มา หนูมาดูเขาวันพุธที่แล้ว
คือพี่มุ้ยจำได้เลยป่ะหรือ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบโซเชียลไปบอกเลยใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ไปบอกก็นัดกับพี่มุ้ยไว้ ก็ดีใจมากค่ะที่พี่มุ้ยให้ขอบคุณพี่มุ้ยมากค่ะ
และวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งนัดที่ BG เล่นได้ดีมากๆ แม้จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน แต่ทุกคนก็สู้กันไม่ถอย ผมอยากบอกทุกคนเลยว่าทุกครั้งที่ผมได้มาเชียร์ที่ BG Stadium ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเชียร์และเจอพี่ๆทุกคนครับ